วันที่ฉันได้รับมรดก88 ล้าน กลับเป็นวันที่ความจริงดำมืดในบ้านเริ่มเผยตัว สามีสั่งให้ฉันลงไปในห้องใต้ดิน แต่ลางสังหรณ์บางอย่างทำให้ฉันหยุด และสิ่งที่น้องสามีเจอข้างล่าง มันเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตฉันไปตลอดกาลเพิ่งได้รับมรดก88 ล้าน ฉันยังรู้สึกไม่ชินกับความเงียบที่ตามมาหลังจากญาติทุกคนกลับไป ลมอุ่นพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นฝุ่นเก่าจากกล่องมรดกยังติดอยู่ในจมูก สามียืนพิงประตู สายตาเขาเย็นกว่าปกติ เขาบอกให้ฉันลงไปเอาของในห้องใต้ดิน น้ำเสียงของเขาแผ่วเบา แต่แฝงความเร่งร้อนแบบแปลกประหลาด ฉันมองเข้าไปในช่องประตูที่เปิดไว้เล็กน้อย ความมืดจากชั้นใต้ดินเหมือนกลืนความอุ่นทั้งหมดในบ้านไป ขนแขนฉันลุกขึ้นมาเอง หัวใจเต้นผิดจังหวะ เหมือนสัญชาตญาณกำลังกรีดร้องบางอย่าง ฉันหันไปเห็นน้องสามีกำลังเดินผ่าน ใบหน้าเขาสงสัยเมื่อเห็นเราทั้งคู่ยืนอยู่หน้าประตูห้องใต้ดิน ฉันยิ้มบางๆทั้งที่รู้สึกเหมือนท้องจะแน่นไปหมด ฉันบอกให้เขาช่วยลงไปแทน เพราะฉันปวดหัวเล็กน้อย สามีเหลือบตามามองฉันทันที สายตาของเขาแข็งขึ้นราวกับไม่พอใจ ในขณะที่น้องสามีค่อยๆเดินลงบันได เสียงไม้เก่าดังเอียดอาร์ทีละขั้น กลิ่นชื้นจากใต้ดินลอยขึ้นมาแรงขึ้น เหมือนกลิ่นอะไรเก่ามาก และถูกซ่อนเอาไว้นานเกินไป ฉันยืนฟังเสียงฝีเท้าของน้องสามีในความมืดด้านล่าง แต่จู่ๆเสียงทุกอย่างก็เงียบลงอย่างกระทันหัน หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ และฉันรู้สึกได้ทันทีว่า มีบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในห้องใต้ดินของบ้านหลังนี้ สามีก้าวเข้ามาใกล้จนฉันถอยไปหนึ่งก้าว รอยยิ้มของเขาปรากฏขึ้นช้าๆ เหมือนรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นจากเขามาก่อน ความเย็นไหลวูบลงตามกระดูกสันหลัง และฉันเริ่มรู้ว่า สิ่งที่รออยู่ข้างล่างนั้น อาจไม่ใช่แค่ของที่เขาบอกให้ฉันลงไปเอา และเสียงเบาๆจากความมืดด้านล่าง เหมือนกำลังเรียกฉันให้เข้าไปดูด้วยตัวเอง เสียงนั้นเบามาก เหมือนลมหายใจที่ลอดออกมาจากช่องว่างแคบๆ จนฉันไม่แน่ใจว่าหูของฉันหลอกฉันเองหรือไม่ น้องสามีไม่ได้ตอบกลับ ไม่ได้ส่งเสียงใดๆจากข้างล่าง ความเงียบทำให้บ้านทั้งหลังดูกับแคบขึ้น ฉันก้าวถอยอีกนิด แต่สามีขยับเข้ามาแทน เหมือนเขาไม่ต้องการให้ฉันเดินหนีไปไหน สายตาของเขาคมกริบ เหมือนกำลังจับตามองทุกลมหายใจของฉัน กลิ่นน้ำหอมของเขาลอยมาปะทะ แต่ทำไมมันถึงรู้สึกเย็นจนผิดปกติ ฉันมองลงไปในช่องมืดอีกครั้ง มีเพียงแสงไฟสลัวๆจากหลอดเก่า ที่สั่นไหวเหมือนจะดับในทุกวินาที เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น เหมือนมีคนลากเท้าอยู่กับพื้นคอนกรีต ช้า หนัก และขยับเข้ามาใกล้ขั้นบันไดด้านบนทีละน้อย ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก คอรู้สึกแห้งราวกับไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่ สามีถามฉันว่า ทำไมไม่ลงไปเอง ทั้งน้ำเสียงของเขาราบเรียบ แต่น้ำหนักของคำพูดกลับเหมือนคำสั่งมากกว่าเสียงถาม ฉันตอบเขาไม่ได้ คำในหัวเหมือนถูกดึงออกไปทีละส่วน เหลือเพียงความกลัวที่แผ่ซ่านเต็มอก เสียงลากเท้าเงียบลง เหมือนมีบางอย่างหยุดอยู่ที่กึ่งกลางบันได และกำลังเงยหน้าขึ้นมอง ฉันไม่เห็นอะไร เพราะมืดเกินไป แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องตรงมาที่ฉัน ลมหายใจเย็นพัดขึ้นมาจากข้างล่าง เหมือนมาจากสิ่งที่ไม่มีเลือดอุ่นหลงเหลืออยู่เลย สามีเอื้อมมือมาจับไหล่ฉัน แต่แรงจับนั้นแน่นมาก แน่นจนฉันเจ็บ ฉันสะดุ้ง และทันทีที่ฉันมองหน้าเขา ฉันเห็นแววตามืดสนิท แววตาที่ไม่ใช่ของคนที่ฉันเคยใช้ชีวิตด้วย เขาพูดเบาๆว่า มันกำลังรอเธออยู่ เธอควรลงไป หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลอกหน้าอกออกมา ทุกสัญชาตญาณในร่างกายบอกให้ฉันถอย แต่ขาของฉันกลับหนักจนแทบขยับไม่ได้ จู่ๆไฟในบ้านกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วกลับมาติดอีกครั้ง แต่ความสว่างดูดรอบลงจนบรรยากาศทั้งบ้านเหมือนถูกบีบให้แคบลง จากในห้องใต้ดิน มีเสียงหายใจดังขึ้น ครั้งนี้ชัดเจนและใกล้กว่าเดิมมาก เหมือนกำลังยืนอยู่แค่หลังบันไดสองสามขั้น ฉันรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังจะโผล่ขึ้นมา และสิ่งที่กำลังขึ้นมานั้น ไม่ใช่น้องสามีแน่นอน สามีขยับมากั้นทางหนี รอยยิ้มของเขากว้างขึ้น จนฉันไม่แน่ใจว่านั่นคือรอยยิ้มของมนุษย์หรือไม่ เสียงฝีเท้าช้าๆเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้น ฉันกลั้นหายใจ และในเสี้ยววินาทีก่อนที่บางอย่างจะสัมผัสขอบบันไดขั้นสุดท้าย ฉันได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ฉันไม่เคยอยากได้ยินในชีวิตนี้ เสียงนั้นแหบพร่า เหมือนคนที่ไม่ได้ใช้เสียงมานานมาก มันเรียกชื่อฉันช้าๆ ทีละพยางค์ชัดเจนจนหัวใจฉันสะดุด อุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างรวดเร็ว เหมือนความอุ่นทั้งหมดถูกดูดหายไปในพริบตา กลิ่นชื้นเหม็นสาบเริ่มแรงขึ้น เหมือนมีอะไรเน่าเปื่อยอยู่ในความมืด ฉันยืนตัวแข็ง ไม่กล้าก้มลงมอง แต่เสียงนั้นยังคงดังขึ้น ใกล้ขึ้น และหนักขึ้น เธอ ลง มา สามีมองฉันด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยเห็น เหมือนเขารอให้ฉันก้าวลงไป เหมือนเขาอยากเห็นว่าฉันจะทำอะไรต่อ ฉันส่ายหน้าเบาๆ ลมหายใจสั้นและผิวหนังเย็นจนชา แต่เขาเอื้อมมือมาดันหลังฉันเบาๆ แรงดันนั้นเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง ที่ฉันไม่อยากรับรู้ ทันใดนั้น แสงไฟจากใต้ดินสว่างวาบขึ้นเพียงเสี้ยววินาที พอมันดับลง ฉันเห็นเงาหนึ่งติดอยู่ในภาพสายตา เงานั้นสูงผิดปกติ ไหล่กว้าง แขนยาว และเหมือนกำลังก้มตัวจ้องขึ้นมา หัวใจฉันเหมือนถูกบีบด้วยมือเย็นๆ จนแทบไม่มีแรงหายใจ เสียงของน้องสามีดังขึ้นไกลๆจากข้างล่าง แต่ไม่ใช่เสียงธรรมดา มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนสั่น เหมือนเขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงกระแทกหนักๆ ฉันตะโกนเรียกชื่อเขา แต่เสียงของฉันเบาและสั่นจนแทบฟังไม่ออก เหมือนลำคอถูกบีบด้วยมือของคนที่มองไม่เห็น สามีจับมือฉัน แรงจับนั้นเย็นเฉียบ เขาพูดช้าๆว่า ตอนนี้มันรู้แล้วว่าเธออยู่ที่นี่ ฉันพยายามดึงมือกลับ แต่เขากลับจับแน่นกว่าเดิม เหมือนเขาต้องการมัดฉันไว้กับสถานที่นี้ จากข้างล่าง มีเสียงเล็บขูดกับพื้น ลากยาว สะเทือนหัวใจ เหมือนบางอย่างกำลังคลานขึ้นมาทีละน้อย ฉันก้าวถอย แต่มือของสามีบีบแน่นจนเจ็บ เขาบอกว่า ไม่ต้องกลัว มันต้องการแค่เธอ น้ำตาไหลออกมาตามแรงกดดันในอก ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ฉันรู้ว่าถ้าสิ่งนั้นขึ้นมาถึงขั้นสุดท้าย ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงไฟกระพริบอีกครั้ง และในช่วงที่แสงกระพริบสลับไปมา ฉันเห็นบางอย่างขยับขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น เป็นแขนซีดขาวเหมือนถูกแช่ในน้ำเย็นหลายชั่วโมง นิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ และปลายเล็บสีดำสนิท เสียงหายใจของมันหนักขึ้น เหมือนกำลังสูดดมกลิ่นของฉันโดยตรง ฉันหันไปมองสามีอีกครั้ง และในแววตาของเขา ฉันไม่เห็นความเป็นมนุษย์เหลืออยู่เลยแม้แต่น้อย เขายิ้ม รอยยิ้มที่เหมือนคนกำลังรอบางสิ่งจะเกิดขึ้น และจากความมืด เริ่มมีเงาตะคุ่มอีกเงาหนึ่งขยับอยู่ด้านหลังแขนซีดนั้น เหมือนยังมีมากกว่าหนึ่งร่างอยู่ข้างล่าง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียง เหมือนกำลังพูดชื่อฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใกล้ขึ้น ลึกขึ้น และชัดเจนขึ้นทุกวินาที เสียงกระซิบเหล่านั้นประสานกันอย่างแปลกประหลาด เหมือนหลายคนกำลังพูดพร้อมกันคนละจังหวะ แต่ทุกเสียงออกคำเดียวกัน ชื่อของฉัน ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู อากาศรอบตัวเย็นลงจนเหมือนมีน้ำแข็งเกาะบนผิว ลมหายใจฉันลอยออกมาเป็นไอ ทั้งที่นี่คือชั้นล่างของบ้านในตอนกลางวัน หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุจากอก แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงเอาไว้ด้วยความกลัว ขยับไม่ได้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงยืนมองสิ่งที่กำลังค่อยๆเคลื่อนขึ้นมา แขนซีดนั้นขยับอีกครั้ง ตามมาด้วยหัวที่ค่อยๆโผล่พ้นความมืด ใบหน้าของมันซีดจนเกือบโปร่งแสง ผมยาวเปียกแนบกับผิว ดวงตาเบิกกว้างเหมือนคนที่ไม่เคยกระพริบ และในดวงตานั้น สะท้อนภาพของฉันโดยตรง ฉันสะดุ้งจนเข่าแทบทรุด แต่สามียังจับไหล่ฉันไว้แน่น แรงจับหนักขึ้นเหมือนเขาไม่ต้องการให้ฉันหนี เสียงกระซิบด้านล่างเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแผ่วๆ หัวเราะที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความหมาย เหมือนเสียงของสิ่งที่ไม่รู้จักคำว่า มนุษย์ บนบันได เลือดหยดหนึ่งค่อยๆไหลลงมาตามขั้น สีแดงสดตัดกับความมืดที่อยู่ด้านหลังร่างนั้น หยดเลือดกลิ้งลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตกลงพื้นข้างเท้าฉัน กลิ่นคาวเลือดลอยขึ้นทันที แรงจนฉันต้องสูดหายใจสั้นๆ มันคล้ากับกลิ่นชื้นเก่าของห้องใต้ดิน จนเกิดเป็นกลิ่นแปลกประหลาดที่ทำให้ฉันอยากอาเจียน ฉันถามสามีด้วยเสียงสั่น ว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าทำไมน้องสามีถึงไม่ขึ้นมา แต่เขาไม่ตอบ เขาเพียงจ้องนิ่งไปยังความมืด ราวกับเขารอคอยเหยื่อเดินเข้าใกล้กับดักที่ตั้งไว้ ร่างซีดนั้นขยับขึ้นมาอีก คราวนี้เห็นแขนอีกข้างหนึ่ง เล็บยาวแหลม เหมือนเล็บที่งอกออกมาจากคนตายที่ถูกฝังไว้ใต้ดินนานหลายปี เสียงลากเท้าจากด้านล่างดังขึ้นพร้อมกันหลายจังหวะ มากกว่าหนึ่งร่าง เสียงหนักบ้าง เบาบ้าง บางเสียงเหมือนคลาน บางเสียงเหมือนยันร่างกายขึ้นจากพื้น จู่ๆไฟในบ้านก็ดับสนิท ทุกอย่างมืดไปชั่วขณะ แต่ในความมืดนั้น ฉันยังได้ยินเสียงหายใจ เสียงกระซิบ เสียงหัวเราะ และเสียงของบางสิ่งที่ขยับเข้ามาใกล้บันไดมากขึ้น เมื่อไฟติดขึ้นอีกครั้ง ฉันเห็นว่าร่างซีดในบันได ก้าวขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น จนตอนนี้มันอยู่ใกล้ฉันเพียงไม่กี่เมตร ดวงตาของมันมองทะลุเข้ามาเหมือนกำลังอ่านความคิดฉัน ร่างของมันเอียงเล็กน้อย เหมือนมันกำลังฟังเสียงหัวใจฉันเต้น สามีหันมาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ฟังแล้วเหมือนมีแรงบังคับซ่อนอยู่ เขาบอกว่า ตอนนี้เธอต้องลงไป เพราะมันเลือกเธอแล้ว ฉันส่ายหัวแรงๆ น้ำตาไหลลงมาไม่หยุด ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบยืนไม่ได้ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านล่าง เสียงที่ฉันจำได้ดี เสียงของน้องสามี แต่เสียงนั้นอ่อนแรง แหบ เหมือนถูกบีบคอ เขาพูดเพียงคำเดียว หนี ฉันสะดุ้งเฮือก ก่อนที่เสียงจากในความมืดจะดังขึ้นทับทันที เป็นเสียงหลายเสียงประสานกัน เหมือนกำลังเลียนเสียงมนุษย์ แล้วเปล่งออกมาว่า ไม่ต้องหนี เสียงนั้นใกล้มาก ใกล้จนเหมือนอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว แสงไฟสั่นไหวอีกครั้ง เหมือนหลอดกำลังจะขาด เงาของร่างซีดบนบันไดส่ายไปมาเหนือพื้น บิดเบี้ยวเหมือนเงาของสิ่งที่รูปร่างไม่ตรงกับตัวจริง ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว แต่สามีดึงแขนฉันไว้ แรงของเขาแน่นจนฉันรู้สึกกระดูกเหมือนถูกบีบจนช้ำ ร่างซีดนั้นค่อยๆเงยหน้า เสียงข้อต่อในคอของมันดังกรอบแกรบ เหมือนมันพยายามใช้ร่างที่ไม่ควรจะขยับได้อีกแล้ว สายตาของมันจับฉันไว้ ไม่หลุดแม้เพียงเสี้ยววินาที ความรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุไปจนถึงด้านในสุดของจิตใจ ราวกับมันรู้ทุกความกลัวที่ฉันพยายามซ่อน ด้านล่างของบันได เสียงคลานหลายเสียงดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนร่างจำนวนมากกำลังเคลื่อนตัว ช้า หนัก และตั้งใจมุ่งตรงมายังฉัน ร่างซีดนั้นก้าวขึ้นมาอีก เล็บสีดำครูดกับขอบบันไดจนเกิดเสียงฝืดแหลม เสียงนั้นบาดหูจนฉันต้องยกมือปิดหู แต่เสียงยังดังลอดเข้ามาเหมือนจงใจให้ได้ยิน กลิ่นชื้นแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ได้ เหมือนกลิ่นของห้องที่ถูกปิดแน่นนานหลายสิบปี ปนกับกลิ่นเลือดของใครบางคนที่ยังสด ยังอุ่น และเพิ่งถูกทำร้ายไม่นาน ฉันคิดถึงน้องสามี เขายังอยู่ในนั้น อยู่ข้างหลังร่างซีดที่กำลังจะขึ้นมาถึง สามีข้างฉันโน้มหน้าเข้ามาใกล้ จนลมหายใจเย็นของเขาชนผิวแก้มฉัน เขาพูดด้วยเสียงเบาจนเหมือนกระซิบ เขาบอกว่า ตอนนี้มันกำลังหิว และเธอคือสิ่งที่มันต้องการมากที่สุด ฉันกลั้นหายใจ ขาของฉันไร้เรี่ยวแรงจนเกือบจะทรุด แต่สัญชาตญาณผลักให้ฉันพยายามดิ้น พยายามหนี แม้จะรู้ว่าแรงของเขามากเกินจะหลุดได้ ร่างซีดหยุดที่ขั้นบันไดเกือบสุดท้าย มันยื่นหน้าออกมาในแสงไฟสลัว เผยให้เห็นรอยยิ้มแคบๆ รอยยิ้มที่ไม่ควรอยู่บนใบหน้ามนุษย์ ผิวของมันบางจนเห็นเส้นเลือดดำใต้ผิว ริมฝีปากแห้งแตก เหมือนฉีกออกจากกันจนเห็นฟันสีเหลืองที่บางซี่แหลมผิดรูป เสียงกระซิบที่ไม่ใช่เสียงคน แต่เลียนแบบคนอย่างน่ากลัว ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังในระดับที่หูฉันสั่น ลง มา ฉันส่ายหน้าแรงขึ้น พยายามร้อง แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เหมือนมีมือเย็นๆบีบเอาไว้ จากเงาด้านหลังร่างซีด มีบางอย่างสูงกว่า กว้างกว่า และเคลื่อนไหวช้ากว่า เหมือนเพิ่งตื่นขึ้นจากการหลับลึก มันโผล่ใบหน้าเพียงครึ่งหนึ่งออกมาจากมุมมืด เพียงพอให้เห็นดวงตาที่ขาวโพลนไร้รูม่านตา ร่างซีดก้มหน้าเล็กน้อย เหมือนกำลังเปิดทางให้สิ่งนั้นขึ้นมาแทน พื้นใต้เท้าฉันสั่นเล็กน้อย เหมือนแรงบางอย่างกำลังไหลขึ้นมาตามบันได เคลื่อนตรงเข้าหา ช้า แต่มั่นคง เหมือนมันแน่ใจว่าเหยื่อไม่มีทางหนี สามีเอียงหัวเล็กน้อย และพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นจนไร้ความเป็นมนุษย์ เขาบอกว่า ถ้าเธอไม่ลงไปเอง มันจะขึ้นมาหาเธอ เสียงจากข้างล่างประสานกันหลายเสียง เหมือนกำลังหัวเราะ ต้อนรับ และเรียกชื่อฉันในเวลาเดียวกัน ร่างสูงในความมืดขยับตัวอีกครั้ง ช้า แต่ทุกการเคลื่อนไหวนั้นมีแรงกดดันเหมือนคลื่นความมืด ที่ถาโถมเข้ามาใส่ฉันจนหายใจไม่ออก ฉันก้าวถอยแบบไร้สติ แต่สามีเหยียบเท้าฉันไว้ แรงจนเจ็บแปลบขึ้นมาถึงหน้าแข้ง เขาไม่ยอมให้ฉันหนี แม้เพียงก้าวเดียว จากใต้บันได มีมืออีกข้างหนึ่งคว้าออกมา แขนยาวและซีดเหมือนกระดาษ ปลายนิ้วแต่ละนิ้วยาวจนเหมือนงอผิดรูป นิ้วของมันชี้ตรงมาที่ฉัน เหมือนกำลังเลือกเหยื่อ เหมือนกำลังบอกว่า มันเห็นฉันแล้ว และทันใดนั้นเอง บางอย่างที่ไม่ใช่ร่างซีด แต่ใหญ่กว่า หนักกว่า ก้าวขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น จนเสียงของไม้บนบันไดดังลั่นทั่วบ้าน เสียงไม้ที่ดังลั่นสะเทือนขึ้นมาตามพื้น เหมือนแรงของสิ่งที่กำลังก้าวขึ้นมานั้น หนักเกินกว่าสิ่งมีชีวิตปกติจะรับได้ ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นไหวเบาๆใต้ฝ่าเท้า เหมือนพื้นบ้านทั้งหลังหายใจพร้อมกันกับมัน ช้า ลึก และเต็มไปด้วยความเย็นที่ซึมเข้าผิว ตัวฉันขยับไม่ได้ ไม่รู้ว่าเพราะกลัวจนชา หรือเพราะสามียังคงจับแขนฉันไว้เหมือนคีมเหล็ก มือของเขาเย็นราวกับน้ำแข็ง เย็นจนฉันไม่แน่ใจว่าเลือดของเขายังอุ่นอยู่หรือไม่ ร่างซีดบนบันไดก้มหน้าลง เหมือนให้เกียรติสิ่งที่อยู่ด้านหลังมัน เหมือนมันเป็นเพียงเงา และของจริงกำลังก้าวขึ้นมาแล้ว จากความมืด ร่างสูงลิบเริ่มโผล่ขึ้นมา แสงไฟสลัวสะท้อนผิวของมันแค่เพียงบางส่วน แต่พอมากพอให้เห็นว่า ผิวของมันไม่เหมือนผิวของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย ผิวของมันเหมือนหินชื้นๆ แตกลาย ลึกเป็นร่อง เหมือนถูกกรีดด้วยเล็บหลายพันครั้ง และตามร่องลึกเหล่านั้น มีของเหลวสีดำข้นไหลออกมาช้าๆ หยดลงบนบันไดทุกขั้นที่มันเหยียบ กลิ่นคาวเหม็นแหลมกระแทกจมูก เหมือนเลือดที่หมักไว้นานจนเน่า ผสมกับกลิ่นดินชื้นใต้สุสาน ฉันอยากจะอาเจียน แต่ความกลัวทำให้ร่างกายไม่ตอบสนอง ร่างสูงนั้นเอียงหัวเล็กน้อย เหมือนกำลังจะมองขึ้นมาที่ฉัน แต่ก่อนที่มันจะเงยหน้า เสียงกระซิบหลายเสียงจากด้านล่างดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนเตือนมัน เหมือนสั่งมัน ชื่อของฉันดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้สะท้อนทั่วทั้งห้อง เหมือนผนังทุกด้านขานรับพร้อมกัน สามีหันมามองฉัน แววตาของเขาเหมือนคนที่หลุดออกไปจากตัวเอง เหมือนคนที่ถูกใช้ ถูกสั่ง และยอมทำทุกอย่างโดยไร้ความคิดของตัวเอง เขากระซิบว่า เดินลงไป เพราะถ้าไม่ลงไป มันจะขึ้นมาหมดทั้งพวก ฉันส่ายหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด ร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ได้ แต่เขากลับผลักฉันเข้าไปใกล้บันไดทีละน้อย เสียงหายใจของสิ่งนั้นดังขึ้นทุกครั้งที่ฉันถูกดันเข้าไป เสียงหนัก ลึก เหมือนเสียงของอะไรที่มีปอดใหญ่เท่าอกคนทั้งคน ฉันรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากบันได เย็นจนกระดูกเหมือนจะร้าว ทันใดนั้น ร่างสูงลิบเงยหน้าขึ้น ช้า มาก เหมือนมันเพลิดเพลินกับการเปิดเผยใบหน้าให้เหยื่อเห็น ในช่วงเวลานั้น ไฟในบ้านสลับติดดับสั้นๆ เหมือนหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ แสงกระพริบแค่2 ครั้ง แต่พอเพียงให้เห็นทุกอย่างชัดเจน ใบหน้าของมัน ไม่ใช่หน้า แต่เป็นบางอย่างเหมือนหลายใบหน้าผสานเข้าด้วยกัน บิดเบี้ยว ฉีกแยก เหมือนยังขยับอยู่แม้ไม่มีเสียงร้อง ดวงตาหลายคู่เปิดพร้อมกัน ไม่มีคู่ไหนมีรูม่านตา มีเพียงสีขาวล้วน เหมือนดวงตาของศพที่ลืมมานานเกินไป พอไฟกลับมาติดปกติ ฉันได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นอย่างแผ่วเบา เสียงที่เหมือนดังมาจากใต้ผิวหนังของมันเอง เสียงที่ไม่ใช่เสียงพูด แต่เหมือนเสียงหัวใจเต้น หัวใจที่ไม่ใช่หัวใจมนุษย์ มันเต้นแรงขึ้น เหมือนมันตื่นตัว เหมือนมันดีใจที่เห็นฉันใกล้ขึ้น สามีดันฉันอีกครั้ง จนปลายเท้าของฉันแตะขอบบันไดขั้นแรก หัวเข่าแทบทรุดลงทันที เหมือนทั้งร่างกำลังจะล้มลงไปสู่ความมืด ข้างล่าง ร่างซีดหลายร่างเริ่มขยับ ช้า เป็นจังหวะ เหมือนพวกมันกำลังรับแขก รอให้ฉันลงไปในถิ่นของพวกมัน เสียงกระซิบดังประสานกัน ดังจนหัวฉันกลับไป ดังเหมือนจะกลืนความคิดของฉันทั้งหมด พวกมันเรียกชื่อฉันยาวขึ้น ก้องขึ้น และหนักขึ้น ร่างสูงลิบขยับตัวอีกครั้ง ยกมือที่ยาวผิดธรรมชาติขึ้นมา ชี้ตรงมาที่ฉันช้าๆ เหมือนบอกว่า มันเลือกฉันแล้ว และไม่มีใครหยุดมันได้อีก ในขณะเดียวกัน เสียงของคนหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากความมืดด้านล่าง เสียงที่แตกพร่าเหมือนผ่านความเจ็บปวดมาหลายชั่วโมง เสียงของน้องสามี เขาพูดสั้นๆ ด้วยเสียงที่สั่นจนแทบขาดห่วง อย่า เชื่อ มัน ก่อนที่เสียงหนักๆอะไรบางอย่าง เหมือนร่างคนถูกลากอย่างแรง จะดังขึ้นต่อจากคำพูดนั้น ฉันมองร่างของสามีที่ยังจ้องมาที่ฉันด้วยสายตาไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มดิ้นเหมือนสัตว์ที่มุมอับ คำถามเดียวในหัวคือ เขาต้องการฆ่าฉันจริงหรือ ลมเย็นจากช่องระบายอากาศพัดผ่านหน้า กลิ่นอับในห้องใต้ดินเริ่มเจือจาง แต่มันยังคงทิ้งร่องรอยความน่ากลัว ฉันหันไปมองน้องสามี เขายังหอบหายใจแรง แต่สายตายังมั่นคง เขาพยุงฉันขึ้นบันได แต่ฉันเดินช้า เหมือนขาทั้งสองข้างไร้แรงจากความตกใจ เมื่อขึ้นมาถึงชั้นบน แสงแดดกระทบบนผิวฉัน เหมือนปลดปล่อยฉันจากฝันร้าย ฉันมองรอบบ้าน ที่เคยคิดว่าอบอุ่น ตอนนี้มันดูเหมือนกรงขัง ตำรวจรีบเข้ามาในบ้าน หลังน้องสามีโทรแจ้ง เสียงกุญแจมือคลิกดัง เมื่อจับข้อมือของสามีฉัน เขาไม่ขัดขืน เพียงยิ้มเย็น เหมือนยังมีความลับอีกมากที่ฉันไม่รู้ ฉันมองเขาถูกพาออกไป หัวใจหนักจนแทบหายใจไม่ออก เขาหันมามองฉันครั้งสุดท้าย ด้วยสายตาที่บอกว่า เรื่องนี้ ยังไม่จบ ฉันกำมือแน่น รู้ดีว่าตั้งแต่วินาทีนี้ ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันเดินกลับเข้าบ้าน เสียงบ้านเงียบสนิท แต่ในความเงียบนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นชัดเจน ฉันสูดลมหายใจลึก ก่อนยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่น ที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ ฉันมองซองมรดก88 ล้านบนโต๊ะ และยิ้มบางๆ เพราะฉันเพิ่งรู้ความจริงว่า บางครั้ง เงินที่มากเกินไป สามารถเผยธาตุแท้ของคนใกล้ตัว ได้อย่างน่ากลัวที่สุด ฉันปิดไฟในบ้าน และเดินออกไปพร้อมน้องสามี ปล่อยให้ความมืดในบ้านหลังนั้น ปิดฉากบทสุดท้ายของเรื่องทั้งหมด และเริ่มต้นชีวิตใหม่ของฉัน ที่ไม่มีเงาของเขาอีกต่อไป